คือหลายคนที่จะลงทุนเนี่ยแล้วมาฟังคลิปนี้ของผมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอสิ่งที่คุณอยากจะลงทุนคุณอาจจะไม่อยากลงทุนเลยก็ได้เพราะอย่างผมเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ลงทุนยากมากเพราะว่าคิดก่อนที่จะลงทุนการที่คุณจะลงทุนลงทุนด้วย asset ลงทุนด้วยทฤษฎีประมาณนี้คุณจะบอกว่าเฮ้ยทำไปก่อนแล้วค่อยไปแก้ไม่ได้อันนั้นถ้าคุณทำธุรกิจอ่ะใช่คุณทำธุรกิจอ่ะเริ่มได้เลยครับถ้าเราคิดว่ามันดีอ่ะไม่ต้องแบบรอไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มเลยแต่การลงทุนเนี่ยมันเริ่มแบบนั้นไม่ได้คุณต้องถูกหลักตั้งแต่ต้นถ้าถูกหลักตั้งแต่ต้นแล้วคุณคิดว่าไอ้ลงทุนแบบเนี้ยมันไม่ work คุณก็อย่าลงทุนตั้งแต่ต้นเพราะถ้าเกิดคุณลงทุนไปตั้งแต่ต้นด้วยวิธีการ โอ พี เอ็ม เนี่ยคือกู้เงินคนอื่นก็คือกู้เงินธนาคารนั่นแหละมันไม่ได้สร้างความเสียหายแค่สิ่งที่คุณรู้อะมันลามปามไปไกลกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฟังคลิปนี้จบคุณอาจจะไม่อยากลงทุนเลยก็ได้ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมในมุมของการลงทุนกันบ้างนะครับเนื่องจากผมทำคลิปเกี่ยวกับโรเบิร์ตคิโยซากิเพราะว่ามีแรงกระตุ้นมาคือมีน้องท่านหนึ่งเนี่ยแกไปลงทุนซื้อคอนโดไว้ หกเจ็ด ห้องเพราะมีแนวคิดจากโรเบิร์ตคิโยซากินะฮะ ผมก็เลยมีแรงบันดาลใจที่จะทำคลิปเกี่ยวกับโรเบิร์ตคิโยซากิเป็นแนวที่แบบประมาณเนี้ยลงทุนนะวันนี้ผมก็เลยทำคลิปเป็นหัวข้อที่แบบนี้ครับก็คือ balance หนี้สินและทรัพย์สินนะครับวิธีบริหาร cash flow ให้เป็นบวกแล้วก็การสร้างสมดุลของทฤษฎี โอ พี เอ็ม นะฮะต้องลงทุนอย่างไรไม่ให้กลายเป็นหนี้เสีย โอ พี เอ็ม ก็คือ Other People Money นะครับคือเงินของคนอื่นนั่นแหละเอาเงินของอื่นมาสร้างทรัพย์สินนะคือนี่คือทฤษฎีของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิเลยนะครับหัวข้อวันนี้นะครับหัวข้อที่ว่าความสมดุลระหว่างหนี้สินและทรัพย์สินนะครับลงทุนอย่างไรให้ cash flow เป็นบวกคือหลายคนที่จะลงทุนเนี่ยแล้วมาฟังคลิปนี้ของผมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอสิ่งที่คุณอยากจะลงทุนคุณอาจจะไม่อยากลงทุนเลยก็ได้ เพราะอย่างผมเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ลงทุนยากมากเพราะว่าคิดก่อนที่จะลงทุนการที่คุณจะลงทุนลงทุนด้วย asset ลงทุนด้วยทฤษฎีประมาณนี้ คุณจะบอกว่าเฮ้ยทำไปก่อนแล้วค่อยไปแก้ไม่ได้อันนั้นถ้าคุณทำธุรกิจอ่ะใช่คุณทำธุรกิจอ่ะเริ่มจากเล็กๆแล้วคุณลุยไปเลยแล้วไปแก้ไขกันหน้างานมีประสบการณ์กันหน้างานว่าสินค้าแบบนั้นแบบนี้เอ้ยแบบนี้มันต้องแก้แบบนั้นลูกค้าแบบนี้มันจะเป็นงี้สุดท้ายเนี่ยตอนที่เราทำธุรกิจเนี่ยเราจะเริ่มธุรกิจด้วยธุรกิจหนึ่งแต่ตอนจบหรือไปสักพักคุณอาจจะเปลี่ยนธุรกิจเป็นอีกธุรกิจหนึ่งก็ได้แต่ว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกันเพราะระหว่างที่เราเดินดำเนินธุรกิจไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะมีมันคลิกอ่ะมันเป็นจิ๊กซอว์ที่ลงตัวพอดีว่าเฮ้ยแบบนี้สิลูกค้าชอบนะอาจจะ ผันเปลี่ยนไปอีกธุรกิจหนึ่งซึ่งเป็นธุรกิจที่ใกล้เคียงกันแต่มันมีหลายๆเคสที่บางคนขายสินค้าประเภทนี้อยู่แต่สุดท้ายกลายเป็นขายแบบนี้ดีกว่าเว้ยเพราะลูกค้ามาถามสินค้าแบบนี้มากกว่าแล้วก็พลิกมาขายตัวนี้นั่นคือทำธุรกิจทำธุรกิจอะเริ่มได้เลยครับถ้าเราคิดว่ามันดีอะไม่ต้องแบบรอไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มเลยแต่การลงทุนเนี่ย มันเริ่มแบบนั้นไม่ได้คุณต้องถูกหลักตั้งแต่ต้นถ้าถูกหลักตั้งแต่ต้นแล้วคุณคิดว่าไอ้ลงทุนแบบเนี้ยมันไม่ work คุณก็อย่าลงทุนตั้งแต่ต้น เพราะถ้าเกิดคุณลงทุนไปตั้งแต่ต้นด้วยวิธีการ โอ พี เอ็ม เนี่ยคือกู้เงินคนอื่นก็คือกู้เงินธนาคารนั่นแหละมันไม่ได้สร้างความเสียหายแค่สิ่งที่คุณรู้อะมันลามปามไปไกลกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฟังคลิปนี้จบคุณอาจจะไม่อยากลงทุนเลยก็ได้ <laughs> นะครับอ่ะเริ่มกันเลยนะต้องบอกว่าทำไมการสร้างสมดุลระหว่างหนี้สินและทรัพย์สินจึงสำคัญ หลายคนเริ่มลงทุนด้วยความฝันนะครับที่อยากจะสร้างรายได้แบบ passive income ตามแนวคิดของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิ การจะสร้าง passive income เนี่ยผมแนะนำว่างี้ครับ มาร่วมทำธุรกิจกับอันโตนิโอก็ได้นะ <laughs> ช่องทางในการร่วมทำธุรกิจกับอันโตนิโออันนี้ passive income จริงๆนะคุณไม่ต้องทำอะไรคุณอยู่เฉยๆเราทำให้ ใครอยากรู้รายละเอียดก็ไลน์มาคุยกันได้นะครับที่ Line ดี แอท Antonio นะครับหรือลองศึกษาช่องของผมไปก่อนเยอะๆดูในเพจดูในช่องผมไปก่อนเยอะๆนะครับดูว่าตัวตนผมเป็นยังไงถ้ามั่นใจเชื่อใจกันก็มาร่วมทำธุรกิจด้วยกันอ่ะเข้าเรื่องนะใครที่สร้าง passive income ตามแนวคิดของโรเบิร์ตกิโยซากิก็คือการใช้เงินคนอื่นเพื่อซื้อทรัพย์สินเพื่อสร้างกระแสเงินสดแต่ในโลกความเป็นจริงเนี่ยนะครับการก่อหนี้มากเกินไปเนี่ยนะโดยขาดความระมัดระวังการวางแผนนะครับอาจทำให้คุณเสียหายได้นะครับทรัพย์สินที่คุณคิดว่ามันจะกลายเป็นทรัพย์สินมันอาจจะกลายเป็นภาระหนี้สินมาให้คุณแทนนะครับอย่างเช่นซื้อคอนโดปล่อยเช่านะค่าเช่าไม่พอค่าจ่ายค่างวดเอาเป็นว่าร้อยละเก้าสิบอ่ะเป็นอย่างนี้หมดมีคนเช่าก็โชคดีระดับหนึ่ง แต่ค่าเช่าก็ไม่ cover ค่าผ่อนอันนี้ยังโอเคเติมเงินนิดหน่อยแต่บางคนไม่มีคนเช่าเลยหรือบางครั้งเนี่ยต้องบอกว่าคุณลงทุนในธุรกิจแล้วคุณใช้เงินกู้มากเกินไปเนี่ย อันนี้หนี้สินอาจจะทำให้คุณเจ๊งได้นะครับทีนี้ต้องบอกว่าหนี้สินที่ขาดสมดุลเนี่ยสามารถดึงคุณจากความฝันแห่งอิสรภาพทางการเงินไปสู่ปัญหาหนี้ที่แก้ไม่ตกได้นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณต้องสร้างสมดุลระหว่างการก่อหนี้แล้วก็การสร้างทรัพย์สินให้มัน balance กันนะครับแล้วก็ให้มันยั่งยืนทีนี้คำถามคืออ้าวแล้วเราจะสร้างสมดุลระหว่างหนี้สินและทรัพย์สินอย่างไรนะครับอ่ะมาเริ่มกันนะครับคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าหนี้เนี่ยแบ่งเป็นหลายประเภทแต่ถ้าในบริบทนี้คือหนี้ดีกับหนี้เสียหนี้ไม่ดีดีกว่าใช้คำว่าหนี้ดีกับหนี้ไม่ดีหนี้ดีคือกู้มาเพื่อสร้างรายได้กู้มาซื้ออพาร์ตเมนต์เอาอพาร์ตเมนต์ค่าเช่ามาผ่อนเงินกู้นะแต่หลายคนบอกมันไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปซื้ออพาร์ตเมนต์แล้วคุณมีรายได้จากค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ไปผ่อนเงินกู้ได้พอดีเนี่ยแปลว่าคุณต้องมีเงินเติมก่อนที่จะกู้เยอะความหมายคือเขาขายสิบล้านคุณอาจจะกู้แค่หกล้านที่เหลือสี่ล้านคือเงินคุณเติมเข้าไปนะมันถึงจะเลี้ยงตัวเองจากการไปผ่อนแบงค์ได้ถ้าเกิดซื้อกันสิบล้านก็ให้กู้สิบล้านแล้วเอาเงินค่าเช่าไปผ่อนมันเป็นเป็นไม่ได้ไม่พอหรอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้ดีคือกู้เงินเพื่อไปสร้างรายได้นะครับต่อมานะครับหนี้ไม่ดีก็คือหนี้ที่มันกู้มาแล้วไม่ไม่ไม่มีรายได้มีแต่เป็นภาระหนี้อ่ะพวกหนี้บัตรเครดิตพวกสินเชื่อบุคคลทั้งหลายกู้มาเพื่ออุปโภคบริโภคอ่ะอันนี้เรียกว่าอ่าหนี้ไม่ดีแต่บางคนเนี่ยเขามองว่าหนี้ดีเนี่ยคือการกู้ซื้อบ้านอันนี้คือหนี้ดีเพราะเราได้อยู่อาศัยแต่ทฤษฎีของโรเบิร์ตกิโยซากิบอกว่าซื้อบ้านมาด้วยการกู้เงินแล้วคุณเอามาอยู่คุณไม่ไปปล่อยเช่าเนี่ยคุณไม่คุณไม่ได้เรื่องและคุณไม่ไม่ฉลาดและมันไม่ใช่สร้างรายได้มันกลายเป็นภาระหนี้นะอันนี้ก็คิดไปอีกอย่างแต่สำหรับผมเนี่ยกู้ซื้อบ้านแล้วเราอยู่เนี่ยผมถือว่าเป็นหนี้ดีเพราะเราได้อยู่อาศัยไงเราได้อยู่อาศัยดีกว่าเราต้องไปจ่ายค่าเช่าก็ต้องมันก็เสียค่าเช่าหรือเปล่ายกเว้นแต่ว่าถ้าคุณเช่าแล้วค่าเช่ามันถูกกว่าที่ต้องผ่อนมากๆเช่าดีกว่านะเอาเป็นว่ามันมีประเด็นปลีกย่อยเยอะเอาเป็นว่าเราไม่พูดถึงตรงนั้นแล้วกันเดี๋ยวจะประเด็นบานปลายนะฮะทีนี้ก่อนที่คุณจะ ลงทุนตามเนี่ยนะคุณต้องสร้างสมดุลระหว่างทรัพย์สินและหนี้สินเนี่ยหัวข้อที่สองที่คุณต้องคำนึงถึงนะครับก็คือคุณต้องคำนวณความสามารถในการชำระหนี้หรือการก่อหนี้อันนี้เขาเรียกว่า debt to income ratio ดี ที ไอ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า ดี เอส ซี อาร์ คือในทฤษฎีเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะควรจะมีภาระหนี้เนี่ยไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนของคุณเช่นคุณเงินเดือน ห้าหมื่น บาทเนี่ยควรมีการผ่อนชำระหนี้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก็คือภาระหนี้ต่อเดือนเนี่ยค่างวดรถค่างวดบ้านค่าผ่อนบัตรค่าผ่อนสินเชื่อบุคคลทั้งหลายเนี่ยไม่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ควรเกิน สองหมื่นห้าพัน บาทถ้าคุณมีรายได้อยู่ที่ ห้าหมื่น นะ ดี เอส ซี อาร์ ไม่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่ากู้ไปเกินกว่านี้ถ้ากู้ไปเกินกว่านี้คุณจะมีความเสี่ยงทางการเงินเช่นคุณผ่อนรถอยู่ก็ล่อไปเดือนละ หมื่นห้าพัน แล้วผ่อนบงผ่อนบัตรอะไรรวมๆกันอีกหมื่นหนึ่งเป็น สองหมื่นห้าพัน แปลว่าคุณเงินเดือน ห้าหมื่น เนี่ยคุณมีภาระประเภทนี้ไปครึ่งหนึ่งของเงินเดือนละตามทฤษฎีคือคุณไม่ควรสร้างหนี้เพิ่มกว่านี้แล้วเพราะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าคิดจะไปกู้ซื้อบ้าน นะอย่าทำถึงแม้คุณจะทำคุณก็อาจจะกู้ไม่ผ่านเพราะภาระหนี้คุณเกือบครึ่งนึงหรือครึ่งนึงของรายได้แล้วคุณอาจจะกู้ไม่ผ่านแต่ด้วยความที่แบบว่าไปเรียนมาหูกระจอกมากหลอกแบงค์ไม่ยากเลยนะไปยืมเงินใครมาก็ไม่รู้ไปปิดหนี้บัตรเครดิตนะครับปิดไปเลยนะครับผ่อนรถอยู่ก็ไปเอาใครก็ไม่รู้ไปซื้อรถเปลี่ยนสัญญาเช่าไปแต่เราเป็นคนผ่อนเองภาระหนี้หายเกลี้ยงเลยผ่านไปสักสามเดือนไปยื่นกู้ธนาคารกู้ซื้อบ้านธนาคารให้กู้อ่าต้องผ่อนบ้านเดือนละ หมื่นห้าพัน ไอ้บัตรเครดิตที่เอาเงินใครมาปิดต้องไปเงินไปคืนเขานี่นะก็ทำไงอ่ะไอ้บัตรเครดิตที่เราเคลียร์ไปแล้วก็ไปกดเงินสดไปคืนเขานะรถเป็นชื่อคนอื่นอยู่เราก็ไปต้องไปผ่อนเขาไอ้คนนั้นบอกคุณเบี้ยวผมไม่ได้นะกูอุตส่าห์มาช่วยมึงนะเป็นเพื่อนกันก็ต้องผ่อนทีนี้ต้องผ่อนทั้งผ่อนทั้งบ้านผ่อนทั้งรถผ่อนทั้งบัตรเหมือนเดิมนะสุดท้ายก็ไปไม่รอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าภาระหนี้เราเกินครึ่งแล้วเรากู้เงินอะไรเพิ่มไม่ได้ก็อย่าไปซิกแซกหาช่องทางมันจะเป็นการซิกแซกหาช่องทางเพื่อความซวยของตัวเองเพื่อความบรรลัยของตัวเองอย่าไปทำนะเหมือนหลายคนเนี่ยกู้ซื้อบ้านพร้อมๆกันหลายๆหลังนะเหมือนกับตัวเองเก่งนะจริงๆเนี่ยคือเอ่อไม่พูดดีกว่าเอาเป็นว่าฉลาดน้อยอ่ะหาหนทางชิบหายกับตัวเองไปทำเพื่ออะไรครับในเมื่อโปรไฟล์คุณแบบเนี้ยการเงินแบบนี้มันกู้ไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องกู้ก็แปลว่าธนาคารมันเห็นว่ามันมีความเสี่ยงกับตัวคุณเองด้วยซ้ำก็ไม่ควรทำนะเพราะฉะนั้น ดี เอส ซี อาร์ หรือภาระหนี้ไม่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับถ้าคุณผ่อนบัตรผ่อนรถอยู่แล้วก็อย่าเพิ่งซื้อบ้านเลยนะเอาระหว่างนี้เราก็ลดหนี้บัตรลงให้เหลือจริงๆใช้ลดลดลดหนี้ด้วยกันลดหนี้จริงๆจากรายได้เราผ่อนรถก็ผ่อนให้แม่งจบไปก่อนแล้วกันนะระหว่างจะซื้อบ้านใหม่ก็รถไม่ต้องผ่อนละพอผ่อนรถหมดแล้วไม่มีภาระหนี้ละอันนี้ไปกู้ซื้อบ้านผ่อนบ้านแบบสบายๆรถจะเก่าก็ซ่อมเอานะครับอยู่ตามอัตภาพนะเพราะคุณสร้างหนี้บ้านขึ้นมาแล้วนี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดี เอส ซี อาร์ ไม่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับต่อมานะครับต้องบอกว่าเลือกทรัพย์สินที่สร้างกระแสเงินสดนี่ทฤษฎีของเขานะก็คือคุณควรลงทุนทรัพย์สินที่สร้างรายได้ให้กับคุณเช่นคุณซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่าคุณคุณไปซื้อหุ้นที่มีปันผลนะแต่หุ้นที่มีปันผลเนี่ยเวลามันปันผลทีราคาหุ้นมันก็ตก <laughs> นะนะถือไปนานๆหุ้นอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่นี่คือทฤษฎีนะครับเขาบอกว่าหลีกเลี่ยงทรัพย์สินที่มีค่าใช้จ่ายแฝงนะเช่นไปซื้อบ้านมือสองที่ต้องซ่อมแซมเยอะๆนะหรือไปซื้อรถ ซึ่งรถเนี่ยมันเป็นมันเป็นภาระมันไม่ใช่หนี้แต่ถ้าเกิดมุมมองผมนะถ้ารถนั้นมันสร้างรายได้ให้คุณได้สร้างอาชีพคุณได้คุณซื้อมาเหอะตามทฤษฎีคือคุณต้องสร้างทรัพย์สินที่มีกระแสเงินสดนะเขาเรียกว่า positive cash flow asset หาให้ได้แล้วกันแต่ผมว่าหาได้ค่อนข้างยากหายากยกเว้นแต่ว่าคุณไม่ต้องกู้อ่ะมีเงินยี่สิบล้านซื้ออพาร์ตเมนต์ซื้อหอพักซื้อบ้านสักมียี่สิบล้านเนี่ยซื้อบ้านหลังละหกล้านสักสามหลังปล่อยเช่าได้บ้างไม่ได้บ้างคุณก็จะมี cash flow นั่นแหละแต่นั่นคือคุณมีเงินสดไงคุณไม่ได้กู้อันนี้ใครก็ทำได้แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเก่งจริงคือคุณต้องไปกู้ไปสร้างทรัพย์สินและเอาทรัพย์สินนั้นน่ะมาสร้างรายได้เพื่อมาชำระหนี้เงินกู้ตัวเองหาได้ไหมล่ะหาได้ก็ทำ <laughs> หาได้ยากผมบอกเลยและเขาบอกว่าวิธีการเลือกทรัพย์สินคือคุณต้องดูว่าผลตอบแทนหรือ rental yield เนี่ยนะครับให้ไม่น้อยกว่า ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะชั่วโมงนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอหาได้ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ง่ายไม่ง่ายใช้คำนี้แล้วกันอ่าต่อมาเขาบอกว่าคุณต้องบริหารกระแสเงินสดอย่างชาญฉลาดนะครับกระแสเงินสดหรือ cash flow เนี่ยนะครับคือหัวใจสำคัญในการสร้างความสมดุลหากค่าใช้จ่ายรวมเกินกว่ารายได้ที่เข้ามาคุณกำลังเพิ่มความเสี่ยงวางแผนรายรับรายจ่ายล่วงหน้าและตรวจสอบความคุ้มค่าของการก่อหนี้ทุกครั้งนะใช้คำนี้นะวางแผนรายรับรายจ่ายล่วงหน้าและตรวจสอบความคุ้มค่าของการก่อหนี้ทุกครั้งคุ้มค่าหรือเปล่าวะที่กูต้องเป็นหนี้แล้วกูต้องมาซื้อคอนโดแล้วกูปล่อยเช่ามีความเสี่ยงมีกำไรแค่นิดเดียวมีความเสี่ยงเยอะถ้าพลาดนิดนึงนี่ซวยแล้วเช็คความคุ้มค่าก่อนนะครับหลายๆคนที่ไปกู้เงินซื้อคอนโดทีละ หก เจ็ด ห้อง เจ็ด แปด ห้องเนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่านะอย่าใช้อารมณ์ตัดสินอย่าใช้มีความกลัวกันบ้างอ่ะเอางี้กันผมไม่เข้าใจหลายๆคนที่กู้ซื้อคอนโด หก เจ็ด หลังเขาไม่มีความกลัวเลยกันเลยเหรอเขาไปเอาความกล้ามาจากไหน <laughs> แบบนี้เลยกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตามทฤษฎีคือคุณต้องดูกระแสเงินสดเป็นหลักแล้วก็ดูรายรับรายจ่ายและดูความคุ้มค่าของความเสี่ยงของคุณด้วยว่าคุ้มหรือเปล่าและนะครับที่สำคัญคุณควรมีการสร้างเงินสดสำรองฉุกเฉินเอาไว้นะคุณควรมีเงินสำรองครอบคลุมค่าใช้จ่ายอย่างน้อยหกเดือนค่าใช้จ่ายของคุณคือค่าผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรก็ตามที่คุณไปสร้างหนี้สร้างสินเอาไว้อ่าสมมติเดือนละ สามหมื่น รวมกินใช้ สองหมื่น เอาเงินเดือน ห้าหมื่น หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะต้องมีหกเท่าของ ห้าหมื่น ก็คือ สามแสน คุณควรจะต้องมีตรงนี้ไว้ด้วยนะถ้ามีแล้วอุ่นใจอันนี้ สามแสน ฝากเก็บเอาไว้ในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์อะไรก็ว่าไปไม่ต้องเอามันมาใช้ยกเว้นจำเป็นจริงๆนะคุณจะเป็นต้องมีเงินสำรองอย่างน้อยหกเดือนหรือหกเท่าของค่าใช้จ่ายทุกอย่างต่อเดือนนะครับทีนี้เงินสำรองนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้คุณเจอปัญหาหนี้เสียหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นผู้เช่าออกนะต้องก็เลยเอาเงินสำรองเนี่ยมาจ่ายผ่อนค่างวดแทนไปก่อนพอผ่อนค่างวดแทนเสร็จเรียบร้อยมีคนเช่าก็เอาเงินมาคืนตัวนี้นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้จะทำไงดีล่ะจะลงทุนอย่างไรไม่ให้กลายเป็นหนี้เสียคือพอถึงข้อนี้ ที่คุณฟังผมมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดคุณอาจจะไม่ลงทุนอะไรแล้วก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าพอฟังแล้วกูไม่ทำดีกว่าไม่เอาแล้วนะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็อาจจะไม่ต้องฟังข้อนี้แล้วก็ได้แต่ถ้าเกิดอ่ะคุณคิดว่าคุณทำได้ทุกอย่างตามที่ผมบอกและหาทรัพย์ตรงสเปคตามนี้ได้แม่งโคตรเก่งอะไปต่อทีนี้ถ้าลงทุนอย่างไรไม่ให้กลายเป็นหนี้เสียข้อแรกเลยนะครับอย่ากู้เกินตัวการใช้เงินกู้หรือเงินคนอื่นรวยเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่ดีนะครับแต่คุณต้องไม่สร้างหนี้ที่เกินกำลังชำระวางแผนให้มั่นใจว่ารายได้ที่คาดหวังจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายต้องสร้างหนี้ที่ไม่เกินกำลังชำระที่ผมบอกนะอ่าและวางแผนให้มั่นใจเอาว่าคุณคำนวณดีๆอย่าคิดแค่สั้นๆกู้ซื้อคอนโดไม่ใช่ซื้อปุ๊บจะมีคนเช่าทันทีในวันรุ่งขึ้นหรือในเดือนถัดไปจะหาคนเช่าได้ทันที ในระหว่างที่เช่าคุณมั่นใจได้ไงเขาจะเช่าคุณไปเรื่อยๆและถ้าเขาออกคนเช่าเก่าออกกว่าคุณจะหาคนเช่าใหม่ได้อีกกี่เดือนนะดูตรงนั้นด้วยนะครับไม่ใช่คนเช่าเก่าออกปุ๊บคนเช่าใหม่มาทันทีโอ้โหมันไม่อะไรจะ perfect ขนาดนั้นนะอยู่บนโลกแห่งความจริงนะครับข้อแรกคืออย่ากู้เกินตัวข้อที่สองคือตรวจสอบความคุ้มค่าการลงทุนนะครับใช้สูตร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ค่อนข้างโหดนะเขาบอกว่าคุณควรจะต้องมีรายได้ค่าเช่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาทรัพย์สินสมมติคุณซื้อคอนโดห้าล้านคุณต้องมีรายได้ค่าเช่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของห้าล้าน ห้าหมื่น ต่อเดือน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นไปไม่ได้ <laughs> อันนี้เวอร์ไป สูตรนี้เวอร์ไปนะคุณได้สัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ดีแล้วแต่ผมแนะนำว่าคุณได้อัตราผลตอบแทนนะครับมากกว่าดอกเบี้ยที่คุณกู้ก็คุ้มแล้วเช่นคุณต้องผ่อนแบงก์เฉลี่ยปีละ หกเปอร์เซ็นต์ คุณได้ผลตอบแทนมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคุณคุ้มแล้วนะแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าเงินกู้อ่ะ หกเปอร์เซ็นต์ ของเงินกู้แต่คุณควรได้มากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์นึกภาพไหมสมมติคุณกู้แค่สี่ล้านแต่มูลค่าคอนโดมันห้าล้านคุณต้องได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของห้าล้านคุณชนะชนะเงินกู้แต่คุณอาจจะต้องเติมค่างวดบ้างหรือเปล่านี่ผมไม่รู้แต่ว่าผลตอบแทนจากการเช่าเนี่ยควรจะชนะดอกเบี้ยเงินกู้ที่คุณกู้มาแค่นี้ผมถือว่าคุณชนะแล้วแต่ถ้าเกิดมันปิ่มๆเนี่ยอย่าไปทำมันมีความเสี่ยงและเน้นย้ำนะครับว่านะครับคุณไม่ควรมี ดี เอส ซี อาร์ ส่วนตัวเนี่ยไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับไม่ควรเกินนั้นนะครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่าคุณต้องหลีกเลี่ยงความคาดหวังเกินจริงนะคืออย่าฟุ้งซ่านอย่าเพ้อฝันตื่นตื่นได้แล้ว <laughs> อย่าฝันหวานนะครับอย่าลงทุนโดยหวังพึ่งรายได้จาก Capital Gain คือกำไรจากการขายเพราะตลาดอสังหาริมทรัพย์มีความผันผวนอันนี้จริงชั่วโมงนี้ขายยากโคตรๆนะครับคุณต้องสร้างรายได้ที่มั่นคงจากกระแสเงินสดก่อนซึ่งมันทุกอย่างที่ผมพูดในวันนี้มันเป็นอะไรที่ยากหลายคนที่ฟังผมอยู่เนี่ยฟังผมจบคลิปนี้แล้วอาจจะบอกว่ากูไม่ลงทุนแล้ว <laughs> คิวโรเบิร์ตคิโยซากิแล้วไม่เอาเผาหนังสือทิ้ง อะไรอย่างเงี้ย นะเอาเอาเราไปหาข้อเท็จจริงกันดูแล้วกันสรุปงี้นะครับความสมดุลนะฮะระหว่างหนี้สินและทรัพย์สินสำคัญอย่างไรนะการสร้างความสมดุลระหว่างหนี้สินและทรัพย์สินคือหัวใจสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางการเงินนะครับก่อหนี้เพื่อสร้างรายได้ไม่ใช่เพื่อเพิ่มภาระนะฟังดีนะคุณต้องก่อหนี้เพื่อสร้างรายได้ไม่ใช่เพื่อสร้างภาระนะครับสองตรวจสอบและวางแผนอย่างละเอียดก่อนการลงทุนนะครับสามอย่าลืมว่าหนี้นะตัวหนี้เนี่ยจะกลายเป็นหนี้ดีได้ก็ต่อเมื่อมันสร้างมูลค่าเพิ่มให้คุณแต่มันจะกลายเป็นหนี้เสียถ้ามันกลายเป็นภาระของคุณนะสุดท้ายนะต้องบอกว่าลงทุนอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ทรัพย์สินทำงานแทนคุณไม่ใช่กลายเป็นภาระให้คุณแบกตลอดไปนะ โอ้โหคำนี้คมมากนะการลงทุนอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ทรัพย์สินทำงานแทนคุณไม่ใช่กลายเป็นภาระที่ให้คุณแบกตลอดไป ทีเด็ด อ่ะนะก็ตามนี้นะครับลองไปทบพิจารณาทบทวนฟังซ้ำฟังวนไปเรื่อยๆนะแล้วอาจจะตกผลึกได้นะคุณอาจจะไม่อยากลงทุนอะไรเลยก็ได้แต่ถ้าอยากลงทุนกับ Antonio นะสร้าง passive income นะครับ Line มาถามผมได้นะครับเราจะเล่าให้ฟังว่าคืออะไรยังไงนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ